ครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Soul Silver Online กันนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบเสริมธาตุนะครับนั่นก็คือการตีบวกธาตุนี่แหละ แล้วก็จะมาสอนการตีบวกด้วยเนาะตีบวกธาตุนะครับ การใส่ธาตุพวกนี้เนาะ แล้วก็จะบอกว่าอันไหนชนะธาตุไหนชนะธาตุอะไรบ้างนะครับเนาะ ธาตุไหนแพ้ธาตุอะไรนะครับก่อนแรกก็คือการบวกธาตุนะครับเนาะ มันจะมี item ของเรานะครับไอเทมอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะมี property เนาะ เขียนว่า water นะครับ อันนี้เนาะ water grade 4นะครับ แล้วก็มันจะมีแบบอาวุธที่ไม่มีนะ อันนี้ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเนาะ มันจะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ธาตุจะไม่มีเนาะ จะไม่มีคำว่า property นะครับ ไอชื่อสีเขียวๆเนาะ วันนี้ผมจะมาสอนทำธาตุครับ ธาตุเนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็คือคนนี้เนาะ ใน Book Merchant เนี่ย ร้านตำรานะครับ กดมาที่อัปเกรดนะ อันนี้นะครับ ถุงธาตุนะ มันต้องสุ่มนะครับ ผมซื้อมาสัก 20 ถุงก่อนแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าธาตุเนี่ย มันจะมีอันนี้นะครับ ดูในถุงสุ่มก็ได้เนาะ อยู่ในถุงอ๋อถุงอยู่นี่ นี่ครับธาตุมันจะมีทั้งหมด 5 ธาตุนะ อาจจะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับ ธาตุไม้ จะมีธาตุดิน แล้วก็ธาตุอะไร ธาตุทองนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าธาตุทองนะ เซิร์ฟไทยนะครับ จะมี 5 ธาตุนี้เนาะ แต่ละธาตุนี่ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ก่อนนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ ธาตุนี่ใส่ได้ทั้งชุดกับอาวุธนะครับ ชุดกับอาวุธนี่จะเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เนาะมันจะมีตารางนะครับ แต่ละธาตุนะครับ มาดูที่ของอาวุธเนาะ ธาตุของอาวุธเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับ ก็คือเป้าหมายจะเสียนี่เนาะ HP 4% นะครับ ของ damage ที่ได้รับทุกๆ 1 วิต่อเนื่อง 5 วินาทีนะครับ ก็คือเป้าหมายจะเสียเลือด 4% นะครับ ทุก 5 วินาทีเนาะ อันนี้ถามว่าดีไหม อันนี้ ต้องบอกกันว่าใช้จริงนี่ไม่ดีนะครับนะ เพราะว่าไหม้น้อยมากนะครับ เอฟเฟกต์ไหม้เหมือนเราติดไฟอะ เอฟเฟกต์แบบมันแทบไม่ช่วยในการฟาร์มมอนนะครับเนาะ ต่อไปเป็นธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำก็คือเป้าหมายจะได้ไม่สามารถเคลื่อนที่และไม่สามารถโจมตีเป็นเวลา 5 วินาทีก็คือเป้าหมายจะติด stun นะครับเนาะ มันจะติด stun ขยับไม่ได้ด้วยตีเราไม่ได้ด้วย แข็งนั่นแหละ <laughs> มันก็เหมือนแบบถูกแช่แข็งนะครับ ต่อไปเป็นธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ เอฟเฟกต์นะครับ ก็จะทำให้เป้าหมายติดสถานะสับสนเป็นเวลา 5 วินาที อันนี้ติดสับสนนะแบบสลับซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ธาตุทองนะครับ พลังป้องกันลดลงนะครับ 60% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับของเป้าหมายนะอันนี้เป็นธาตุทองเนาะ และสุดท้ายของอาวุธนะครับฮะธาตุดินเนาะ พลังโจมตีลดลงลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง 60% เป็นเวลา 10 วินาที ถามว่าธาตุไหนดีสุดนะครับอันนี้มันจะมี2กรณีเนาะคือ ฟาร์มมอนนะครับกับ PVP นะครับเนาะ ถ้าเป็นฟาร์มมอนเนี่ย แนะนำให้ใช้ธาตุน้ำนะครับเพราะว่า ธาตุอื่นเนี่ยมัน ไม่ดีหมดเลยเนาะ คือถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยก็เผานิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นธาตุไม้เนี่ย ติดสถานะสับสนก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ธาตุทองเนี่ยก็ลดป้องกันใช่ไหม คือมอนอ่ะเราตีไม่กี่ฮิตนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนาะ ไม่ต้องลดก็ได้นะครับมันนิดเดียวนะ แล้วต่อไปเป็นธาตุดินนะครับ ธาตุดินเนี่ยพลังโจมตีลดลงก็คือ monster พลังโจมตีมันลดลงนะครับแต่ว่า อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะว่า บางตัวอย่างเงี้ยมันตีไม่ถึงเราอยู่แล้ว ถึงมันตีมาเราก็ แล้วก็กดปั๊มยาได้ทันนะครับเนาะมันไม่ค่อยได้ช่วยเลยนะ ดังนั้นก็คืออันที่ดีที่สุดก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับเนาะ มันทำให้เป้าหมายเนี่ยสตันนะ หยุดแล้วก็ตีเราไม่ได้ด้วยอันนี้จะดีที่สุดนะสำหรับฟาร์มมอนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่อง PVP เนาะ เรื่อง PVP เนี่ย อันที่ตัดออกไปได้ก็คือไฟนะครับไฟ PVP เขาจะไม่ใช้กันเนาะ แต่ว่ามันต้องดูอะไรพวกนี้ด้วยนะครับว่า แต่ละคนมันจะแบบ ใช้เกาะธาตุไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราก็ต้องเดาๆกันแต่ว่าธาตุไฟเนี่ย เขาจะไม่นิยมใช้เนาะ PVP เนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ธาตุนี้นะครับ ธาตุทองกับธาตุดินอะไรประมาณเนี้ย ธาตุทองกับธาตุดินนะครับ เพราะว่าธาตุทองเนี่ย มันจะลดพลัง ป้องกันของเป้าหมายลงใช่ไหม 60% เนี่ยก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะอันนี้ใน DOA นะครับเวลา PVP กันนี้เนาะ ส่วนมากจะเน้นเป็นธาตุทองนะครับเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่ธาตุทองเงี้ย เราใส่อาวุธธาตุทองใช่ไหม คนอื่นเขาก็จะใส่ ชุดธาตุที่มันชนะธาตุทองนะครับเนาะ อะไรอย่างเงี้ยมันไอ้ของแบบนี้มันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรคาดการณ์กันเอาเองนะครับอันนี้มันไม่มีตายตัวนะ ต่อไปเป็นเรื่องของเกาะนะครับ ชุดนี้ก็สามารถใส่ธาตุได้เหมือนกันเนาะ ถ้าชุดใส่ธาตุไฟเนี่ย เอฟเฟกต์ก็คือยกเลิกและป้องกันสถานะผิดปกติทั้งหมดนาน 15 วินาที แต่ระหว่างนั้นการหลบหลีกจะเป็น0และป้องกันลดลง 50% อันนี้ไม่แนะนำเนาะ อันนี้ไม่แนะนำครับอัตราหลบหลีกนี่เป็น0นี่ไม่ดีนะ ป้องกันลดอีก 50% นี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวตายง่ายนะ ต่อไปเป็นน้ำนะครับ ก็คือฟื้นฟู HP 5% จาก Max HP นะครับ ทุก 3 วินาทีเป็นระยะเวลา 72 วินาทีนะ ก็คือโดยรวมแล้วทั้งหมดก็จะเพิ่ม HP นะครับ ทั้งหมด 120% นะครับ แต่มันจะค่อยๆเพิ่มนะ อันนี้จะดีเนาะสำหรับฟาร์มมอนนะครับ แบบไปชนมอนอะไรอย่างนี้เนาะ ธาตุไม้นะครับ เพิ่มพลังปราณและสติปัญญาอะไรพวกนี้เนาะก็คือ all stat นะครับ All stat นะ4ฐานะเนี่ย เพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ อันนี้ดีนะ ต่อไปเป็นทองนะครับ สะท้อนคือสะท้อนความเสียหายของพลังโจมตีที่ได้รับ 30% ไปยังผู้โจมตีอันนี้ก็ดีนะ ดิ้นลดความเสียหายครับลดความเสียหายที่ได้รับจากฝ่ายตรงข้าม 10% เป็นเวลา 20 วินาที ต้องบอกก่อนว่า แบ่งเป็น2สายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นฝั่งฟาร์มมอนเนาะ ฟาร์มมอนเนี่ยมันจะเน้นเป็น2อันก็คือธาตุน้ำกับธาตุไม้นะ ถ้าสมมติว่าเราไปฟาร์มมอนแบบหนานฟงอย่างเงี้ย ไปชนมอนใช่ไหมครับชนมอนเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ธาตุน้ำนะ แต่ถ้าแบบเวลปกติอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยชนมอนให้ใช้ธาตุไม้นะครับ ส่วน DOA นะครับPVP กันเนี่ยแหละ ส่วนมากเขาจะใช้แบบ ธาตุน้ำนะครับ กับธาตุไม้นะประมาณนี้นะครับ สองธาตุนี้นะแต่แบบมันก็แล้วแต่เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันแบบ การแก้ทางเรื่องธาตุอีกนะครับ มันก็ต้องแบบนั่นแหละ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับเนาะ อันนี้จะเป็น คุณสมบัติของธาตุต่างๆเนาะของอาวุธแล้วก็ชุดนะครับ ต่อไปผมจะให้ดูการ แพ้ทางธาตุนะ แพ้ทางธาตุจะเป็นรูปนี้เลยนะครับ ธาตุไฟเนี่ย อาจจะชนะทองนะครับ มันจะวนเป็น เข็มนาฬิกานะไฟชนะทองทองชนะไม้ไม้ชนะดินดินชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับ มันจะเป็นวงแหวนอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบมันนะครับเนาะระบบก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถามว่าแพ้ธาตุชนะธาตุนี่มันได้อะไรก็คือ สมมติว่าไฟชนะทองใช่ไหม ถ้าคู่ต่อสู้ ใช้อาวุธธาตุทองมาตีเราที่ใช้ ชุดธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟของเรามันจะติดง่ายนะครับเนาะตี 2-3 ทีธาตุติดแล้วอย่างเงี้ยปกติการจะติดธาตุนี่มันใช้เวลานานนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ชุดธาตุไม้ใช่ไหมแล้วเราใช้ดาบธาตุทอง อาวุธธาตุทองตีใส่ไม้เนี่ย เอฟเฟกต์ธาตุทองเราก็จะ ออกง่ายนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้นะครับ ระบบชนะธาตุแพ้ธาตุมันก็จะแบบ อันนี้แหละ <laughs> ทำให้ธาตุติดง่ายติดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะ ต่อไปเนาะ มาถึงที่ การหาธาตุของเราเหมือนเดิมนะครับ ถุง20อันนี้ผมเปิดให้หมดเลยนะมันจะสุ่มธาตุนะครับ เพลิดเพลินกับการแนะนำเนาะ อันนี้เต็มเนาะ แนะนำซะยาวเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกดเรียงกันเนาะ อันนี้ผมเป็นอาวุธผมจะใช้เป็นธาตุน้ำนะครับแต่ธาตุน้ำนี่ไม่ออกเลยนะ อันนี้อีเวนต์นะไม่ใช่นะ เหมือนกันเลยอะดูดิ อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ การธาตุนี้ไปซื้อก็ได้นะใน CE นะครับแต่ว่าสุ่มก็ นั่นแหละครับมันก็จะมีความเกลือนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา ได้อยู่แล้ว การจะทำธาตุนี่เราซื้อไว้สัก10อันนะครับนะประมาณนั้นนะ10ธาตุเนาะธาตุที่เราจะใช้นะนี่ผมมีน้ำแข็ง5แล้วผมอยากได้สักประมาณ10ก้อนนะครับ ซื้อเพิ่มนะ นี่ครับเราสุ่มแต่เราจะได้ทุกธาตุนะเราไม่เก็บใช้ได้แหละเนี่ยธาตุไม้อย่างเงี้ย ธาตุไม้จะได้เต็มนะครับแต่ธาตุน้ำผมไม่มาเลยนะสุ่มเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบดูความเกลือไว้ด้วยนะ <laughs> ว่ามันเกลือแค่ไหนนะครับ ไม่น่าใช่นะ ธาตุน้ำนี่ไม่ออกเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ละ เดี๋ยวผมหมดถุงนี้ผมพอละ ถ้าน้ำออกยากนะครับผมว่า ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับมาทำเป็นธาตุไฟแล้วกันนะ เพราะว่าอาวุธนี้แบบเอามาตีเล่นๆเฉยๆนะครับนะผมใช้เป็นธาตุไฟแล้วกัน โอเค ถ้าการจะใส่ธาตุนะครับให้เราไปที่เมืองอันนี้นะคันยานะครับ มาคันยาปุ๊บมาที่คนนี้นะครับ อันนี้นะ กดซื้อนะครับให้กดซื้ออันนี้นะ อันที่เยอะที่สุดที่แพงที่สุดนะครับมันจะดีที่สุดนะซื้อมาละ มันจะอยู่หน้านี้นะครับให้เรากลับไปที่ อันนี้ต่อนะครับ เมืองนะ ชิงอินนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปใส่วิญญาณนะมันต้องใช้วิญญาณนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับวิญญาณเราศูนย์นะ ใส่วิญญาณก็คือนี่ครับให้กดในนะ transfer spirit นี่นะครับ แล้วกด เอาดับ2ใส่นะมันจะเต็มพอดีนะครับ แล้วกด perform นะครับ เราจะได้มาละเอาไม่เต็มด้วย <laughs> ไม่เต็มด้วยปกติมันเต็มนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ ให้มันเต็มไปนะครับ สวัสดีดวงซวยนะโอเคเต็ม 100% แล้วเราก็กลับไปที่ ฮันยามเดิมนะครับ มันจะไปมานิดนึงนะ ทีนี้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาที่คนนี้นะครับ NPC ที่ตีเหล็กตรงนี้นะแล้วก็กด อันนี้นะครับ Equip Property เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่นี้ไปแล้วก็ใส่อาวุธนะครับที่เราจะ ใส่ธาตุเนาะอันนี้ผมเป็นปอกอันนี้ แล้วก็ ธาตุที่ใส่นะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วกด perform นะครับ อันนี้ นี่คือการใส่ธาตุนะครับแล้วก็ มันจะสุ่มรูเนาะเห็นไหม ตอนนี้ผมเป็นธาตุไฟเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเกรดยังศูนย์นะก็คือเลเวล0แหละ แล้วก็รูนะครับมีทั้งหมด9รูเนาะสามารถอัปเกรดได้9ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าจะอัปเกรดนะครับก็กดที่ NPC ตัวเดิมนะแล้วก็กด property upgrade นะครับแล้วก็ ใส่อาวุธของเราไปเมื่อกี้นะโอเค เห็นไหมครับเราจะไม่สามารถใส่ธาตุอื่นได้แล้วนะ ใช้ได้แต่ธาตุไฟนะต่อไปก็เป็นการ <laughs> ใช้ดวงนะครับแล้วกด <coughs> อัปเกรดไปแล้ว โอเค ปกติที่แบบ ผมเห็นแบบว่า ดวงกลางๆนะกลางๆก็สัก4นะครับดีก็5นะครับประมาณนี้นะ ได้5นี่คือผมว่าก็ดีละนะครับอันนี้เฟลละ แล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับ เราไม่ย่อท้อ ขนาดเปิดถุงยังเกลือเลย เฟลเลยนะครับ อันนี้มันแล้วแต่ดวงของคนนะดวงผมอาจจะไม่ดีแหละ บวก2ยังไม่ติดเลย ติดแล้วบวก2 fail อีกแล้วนะครับ <coughs> โอเคตอนนี้ผมก็เวล ไม่ใช่เวลดิเลเวล ธาตุ3นะครับ ติดสักธาตุ4ก็ดีนะ <laughs> เดี๋ยว3รูนะ โอเคครับตอนนี้4นะอีก2รูนะครับ นี่ fail ครับอันนี้สุดท้ายนะแต่ว่าผมไม่เป็นไรละผมได้4ละ อันนี้ fail นะครับ ทั้งหมดก็จะได้มา ธาตุ4นะครับ พอได้ธาตุมาปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเขียนว่า strength magic นะครับ attack strength และ magic เนาะ ก็คือไอ้ มันจะเพิ่มโจมตีมา20นะครับ20นี่ก็จะเพิ่มโจมตีให้เราด้วยนะ อันนี้ก็จะเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นส่วนของชุดเนาะมันจะได้มาเป็นป้องกันแทนนะครับ ถ้าชุดจะเป็นป้องกันแทนเนาะผมมีชุดไหมนะ ไม่มีนะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะถ้าเป็นชุดมันจะเป็นป้องกันแทนนะครับเดี๋ยวผมตามตลาดนี่แหละ <laughs> ตามตลาดนี่แหละครับหาง่ายดี อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นธาตุ ไอรอนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นธาตุเหล็กนะครับ ก็ เห็นไหมครับ Element Defense 60 นะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่มมาเป็น 60 เนาะเพิ่มเกราะป้องกัน 60 นะครับ อันนี้ถ้าเป็นส่วนของชุดเนาะ ชุดจะเพิ่มป้องกัน ส่วน อาวุธจะเพิ่มโจมตีนะครับ มีแค่นี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ระดับของแต่ละธาตุนะครับว่า ติดธาตุ1ถึง10เนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่บ้างนะครับเนาะ ถ้าของอาวุธก็จะเพิ่มโจมครับ ถ้าเป็นของเกราะก็จะเพิ่มป้องกันนะครับ ส่วนมากเนี่ย มันจะ ที่เขาทำกันเนาะ ส่วนมากเขาจะทำได้ประมาณ7 ถึง 8นะครับนะ9 ถึง 10นี่คือแบบสุดๆแล้ว <laughs> โหดสุดแล้วนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับนะ7 ถึง 8ก็โอเคแล้วนะครับนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับอันนี้นะครับระดับของธาตุนะครับ แล้วก็การผมลืมบอกไปนะการ ทำธาตุเนี่ยเราสามารถ เพิ่มโอกาสทำให้มันตีติดได้นะครับก็คือใช้ไอเทมนี้นะให้ดู มันจะเป็น เนี่ยครับ อันนี้เนาะ property upgrade parchment นี่นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มการตีธาตุคูณ2นะเหมือนยันอาวุธอะยันอาวุธคูณ2นะครับอันนี้ก็เป็นธาตุคูณ2นะ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่า เราจะสมมติเราใช้ธาตุน้ำอย่างเงี้ยเราอยากเปลี่ยนเป็นธาตุไม้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ ยันลีเนี่ยนะครับยันลีธาตุก็จะเป็นใบนี้นะ สีชมพูนี่นะครับ ก็ถามว่ายันลีเนี่ยถ้าลีแล้ว มันจะหายหมดไหมก็คือจะหายหมดนะครับสมมติว่าผมธาตุน้ำ7อย่างเงี้ย แล้วใช้ยันลีเนี่ย ก็คือธาตุก็จะหายนะครับธาตุน้ำก็จะไม่ใช่ธาตุน้ำละ แล้วก็จะกลายเป็น0เหมือนเดิมนะครับจะไม่แบบเป็นธาตุไม้7อย่างนี้ไม่ใช่นะจะเริ่มใหม่หมดนะครับยันในนี้นะ ระบบธาตุก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงมีอะไรอีกไหม เผื่อตกหล่นอะไรไปครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนาะ ระบบธาตุวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ ถ้าใครมีข้อปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ